สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง Jr. Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นสองสูตรเทียบชนนะครับหลักสิบบนนะครับเอามาฝากกันนะครับ หลังจากที่เราดูสูตรเก่าลง ครบไปแล้วนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับคลิปนี้เรามาดูสูตรใหม่เพิ่มเติมนะครับเผื่อว่านะครับ ถูกใจตรงใจท่านใดนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ ก็อย่างที่บอกนะครับสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวชนก่อนแล้วกันนะครับจากงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามานะครับ หกศูนย์ห้านะครับชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขศูนย์นะครับ สองตัวเข้ามาที่เลขศูนย์นะครับหลักสิบบน ว่าต่อมานี่ชนกันสามตัวนะครับเจ็ดสามหกนะครับออกห้าสามศูนย์ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขสาม ชนกันห้า สองห้าหนึ่งนะครับออกสี่ห้าสามนะครับตัวที่เข้ามานะครับคือเลขห้า ชนกันที่เลขแปดตัวเดียวนะครับงวดนี้ออกเจ็ดแปดสองนะครับแปดตัวเดียวเพียวๆเข้ามา ชนกันที่เลขแปดกับเลขเจ็ดนะครับออกสี่เจ็ดแปดนะครับ หลักสิบนะครับคือเลขเจ็ด ชนกันที่เลขสองกับเลขหนึ่งนะครับออกแปดหนึ่งสอง เอาเฉพาะหลักสิบนะครับเลขหนึ่ง ชนกันที่เลขศูนย์กับเลขเก้านะครับของงวดที่ผ่านมานะครับถ้าสองสูตรนี้มาชนกันก็จะชนกันที่เลขศูนย์กับเลขเก้า กับผลรางวัลที่ออกสองศูนย์สองนะครับหลักสิบคือเลขศูนย์อันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับก็เข้ามาเจ็ดงวดติดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเข้ามาก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่งนี้เข้ามาแปดงวดติดนะครับ งวดแรกที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกแปดเจ็ดสองนะครับ สองบวกแปดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปดนะครับสูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับสี่ตัวนะครับสูตรนี้กับผลรางวัลที่ออก แปดเจ็ดสองนะครับตัวที่เข้ามานะครับคือเลขเจ็ด บวกกันแล้วได้สี่นะครับสี่เจ็ดศูนย์สามนะครับกับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์ห้าเลขศูนย์นะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์สามหกนะครับออกห้าสามศูนย์ เลขสามนะครับหลักสิบ บวกกันแล้วได้สิบสองนะครับสองห้าแปดหนึ่งนะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ห้าสาม เลขห้านะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบห้านะครับห้าแปดหนึ่งสี่นะครับกับผลรางวัลที่ออก เจ็ดแปดสองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขแปด บวกกันแล้วได้แปดนะครับแปดหนึ่งสี่เจ็ดนะครับกับผลรางวัลที่ออก สี่เจ็ดแปดนะครับเลขเจ็ดเข้ามา แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง สองห้าแปดหนึ่งนะครับสี่ตัว กับผลรางวัลที่ออกแปดหนึ่งสอง เลขหนึ่งนะครับหลักสิบ ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ เพิ่มไปทีละสามแต้มสี่ตัวศูนย์ สาม หก เก้านะครับกับผลรางวัลที่ออก สองศูนย์สองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์นะครับ สถิติของสูตรนี้ก็แปดงวดติดนะครับสี่ตัวนี้ก็ไม่ถือว่าเยอะนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ จะไปต่อหรือไม่นะครับ สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะครับได้เลขสอง เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับก็จะเป็น ห้า แปด หนึ่ง สิบหก ตุลาคมนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับเป็นสูตรหลักสิบบน ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกัน หลักหน่วยบนนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักสิบ ของเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับสองครั้งนะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับที่จะเอามาเทียบชนกันนะครับ สูตรนี้เข้ามาทีหลังหนึ่งงวดนะครับเทียบชนจาก งวดนี้นะครับเจ็ดงวด งวดแรกของสูตรนี้นะครับสามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปดนะครับได้เลขแปดตัวแรกนะครับลบหนึ่งนะครับ เหลือเจ็ด เจ็ดบวกสองนะครับได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบนะครับเอาตัวท้ายนะครับ สิบบวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งนะครับสูตรนี้ห้าตัว แปดเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับกับรางวัลที่ออกหกศูนย์ห้า ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขศูนย์ บวกกันแล้วได้สิบสี่นะครับสี่ สาม ห้า หก เจ็ดนะครับกับรางวัลที่ออกห้า สาม ศูนย์ เลขสามนะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้สิบสองนะครับสอง หนึ่ง สาม สี่ ห้ากับผลรางวัลที่ออกสี่ ห้า สาม หลักสิบนะครับคือเลขห้า บวกกันแล้วได้เจ็ดนะครับเจ็ด หก แปด เก้า ศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกเจ็ด แปด สอง ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขแปด หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ดนะครับเจ็ด หก แปด เก้า ศูนย์นะครับกับผลรางวัลที่ออกสี่ เจ็ด แปด ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขเจ็ด เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบและเลขศูนย์นะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง สามกับผลรางวัลที่ออกแปด หนึ่ง สองนะครับ ตัวที่เข้ามานะครับคือเลขหนึ่ง ของงวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้ สี่บวกศูนย์บวกห้าได้เก้านะครับ เก้าลบหนึ่งเหลือแปดนะครับ แปดบวกสองได้สิบ สิบบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นสิบสองนะครับเอาตัวท้ายนะครับทั้งหมดห้าตัว เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง สองกับผลรางวัลที่ออกสอง ศูนย์ สองนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขศูนย์ อันนี้เป็นสถิติของสูตรนี้นะครับก็ เจ็ดงวดล่าสุดนะครับที่เข้ามานะครับแต่ว่าเป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งสองสูตรนะครับ เรามาดูของงวดนี้ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกหนึ่งเป็นสิบสามนะครับได้เลขสาม ลบหนึ่งนะครับตัวแรก เหลือสองนะครับ สองบวกสองนะครับได้สี่ สี่บวกหนึ่งนะครับได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับสูตรนี้ ห้าตัวนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับ วันที่สิบหกนะครับ ตุลาคมนะครับหกหก จะมีมาหรือเปล่านะครับในตำแหน่งของหลักสิบบนนะครับเป็นสูตรหลักสิบบน ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกัน หลักสิบล่างนะครับตัวแรก แล้วก็มาบวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับงวดนี้ระหว่างสองสูตร ตัวที่ชนนะครับ เลขสอง เลขห้า เลขแปดไม่มีนะครับเลขหนึ่งไม่มีนะครับชนกันอยู่สองตัวนะครับงวดนี้ ชนกันที่เลขสองกับเลขห้านะครับ สิบหก ตุลาคมนะครับ สองกับห้าจะมีมาหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่า มันจะเป็นไปตามสูตรนี้หรือไม่นะครับการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับว่า ชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงหลักสถิตินะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ